MTS Global Trading Expo สองพันสิบเก้า คนแน่น ของรางวัลแน่น มหกรรมการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ MTS Gold รวบรวมการลงทุนที่หลากหลายไว้ในงานเดียว พร้อมทั้งงานสัมมนาคุณภาพด้วย speaker ชั้นนำทั้งไทยและต่างประเทศ เปิดบัญชีเพื่อลุ้นรับทองคำและ iPhone เอ็กซ์ เอส Max ในงาน ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ทางโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด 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 หรือผ่านทางเว็บเพจ ดับเบิลยู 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 ดอท mtsgold ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช เพจ Facebook MTS Gold และรายการไลฟ์สดได้ทุกรายการที่นั่งมีจำนวนจำกัด
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gold Tonight by MTS Gold พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สามทุ่มผ่านทาง Facebook MTS Gold โดยในวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริ ประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือ MTS Gold แม่ทองสุก จะมาวิเคราะห์ทิศทางราคาทองคำกันในวันนี้ครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ รายการ MTS Gold วิเคราะห์ราคาทองคำทุกวันเวลาสามทุ่มนะครับ แล้วก็ผมเองก็สัมภาษณ์ในรายการวิทยุในช่วงเช้าประมาณ สิบโมงครึ่ง ในรายการซึ่งจะเป็นวิทยุข่าวทันหุ้น ร้อยจุดห้า อย่างไรก็ดีความชัดเจนนั้น MTS Gold เราวิเคราะห์ราคาทองคำสู่นักลงทุนทองคำไทย ด้วยความถูกต้องมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ ราคาทองคำในช่วงค่ำคืนนี้ก็ดูสดใสนิดๆนะครับ หลังจากที่ปรับตัวลดลงมาทำจุดจุดสูงต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม โดยประมาณ ตอนนี้ดีดกลับขึ้นมาบ้างเล็กน้อยบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ต้องบอกว่าราคาทองคำในช่วง แปดเก้า วันมานี้เนี่ยถูกกดดันจริงๆจาก เอส พี ดี อาร์ ขายอย่างเดียวเลยครับ เอส พี ดี อาร์ นี่ขาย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  เมื่อวันศุกร์ขายมา สิบเอ็ด ตัน ก็เป็นคนที่ผลักดันราคาทองในทิศทางขาลง พอสมควร สาเหตุหลักก็ส่วนหนึ่งมาจาก เงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น ซึ่ง ถ้าถ้าวิเคราะห์กันจริงๆแล้วดอลลาร์เองเนี่ย ก็ไม่ได้แข็งค่าจน จนเวอร์ว่าขนาดมากมายนะครับ ดอลลาร์ index ก็อยู่บริเวณ เก้าสิบหกจุดสาม เก้าสิบหกจุดสี่ แถวๆนี้นะครับ ซึ่งจริงๆสมัยก่อนดอลลาร์ index อยู่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด ด้วยซ้ำนะฮะ ทองยังไปที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าเลย ฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่า เป็นภาวะกดดันจริงๆจากข่าวเรื่องของ สงครามการค้าที่ดูแล้วเอ๊ะจะตกลงกันได้นะ แต่อย่างไรก็ดีก็มีคอมเมนต์จากทางจีนมาบ้างเหมือนกันนะครับว่า เอ่อทุกอย่างก็จะต้องอยู่บน fair fair game fair trade ทำนองนี้นะครับ ประเด็นที่สำคัญต่อมาที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นก็คือการที่ทรัมป์ ออกมาทวีตบอกว่าแหมเฟดเนี่ย เป็นตัวร้ายเลยที่ บริหารนโยบายทำให้ดอลลาร์แข็ง ทรัมป์ก็ยังเขาเรียกว่า ตำหนิติเตียนชัดเจนเลยนะครับว่า ประธานเฟดคนนี้ แหมทำให้ดอลลาร์แข็งซึ่ง มันไม่ถูกต้อง อันนี้ทรัมป์บอกเลยนะครับ เพราะว่าการที่ดอลลาร์แข็งการค้าก็จะลำบากครับ ตรงนี้ทรัมป์ทวีตออกมาเมื่อเมื่อวาน ก็มีผลพอสมควรนะครับที่จะทำให้ดอลลาร์ เออก็ไม่ค่อย ไปไหนไกลแล้วก็ราคาทองคำดูเหมือนจะดีดกลับเล็กๆไม่มากนะฮะทองคำก็ยังดูเหมือนกับ แหมเหมือนลูกเมียน้อยไงก็ไม่รู้ถูกกดดันพอสมควรนะครับ สิ่งที่สำคัญตอนนี้บอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้ไม่ได้มีอะไรสำคัญเมื่อวานก็ไม่ค่อยมีครับ อย่างที่ผมเรียนแล้วตอนนี้มันไปอยู่ที่ข่าวการเมือง หรือข่าวที่ทรัมป์มากกว่าครับ รวมทั้ง feeling ต่างๆที่มากดดัน แต่ภาพทางด้านเทคนิคบอกว่าราคาทองคำนั้นเนี่ย ในระยะสั้นๆเนี่ยน่าสนใจทีเดียวนะครับ ถ้าท่านดูเทคนิคเป็นเนี่ย ผมว่ามันเกิดสิ่งที่เราเรียกว่า bullish divergence ใน อาร์ เอส ไอ ในระยะสั้นนะครับ ซึ่งแน่นอน bullish divergence เวลาเกิดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะกลับตัวทันที สัญญาณ bullish divergence ผมอธิบายนิดนึงก็คือเป็นสัญญาณที่เขาเรียกว่าจะเกิดความต่างระหว่างราคาทองคำกับ indicators หมายความว่าราคาทำจุดต่ำสุดใหม่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม แต่ indicator อาร์ เอส ไอ ไม่ได้ทำจุดต่ำสุดใหม่ ไม่ได้ทำเลยนะครับ โดยเฉพาะในระยะสั้นนะครับ ผมพูดถึงในระยะ สามสิบ นาที หนึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่ได้ทำจุดต่ำสุดใหม่ แล้วเกิดสัญญาณในทางเทคนิคที่เราเรียกว่า bullish divergence สัญญาณแบบนี้มันเหมือนบ่งบอกว่าราคาทองคำกำลังสิ้นสุดการปรับฐาน แต่ว่าสิ้นสุดในที่นี้มันไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดแล้วมันกลับเป็นขึ้น หรือว่าสิ้นสุดแค่ช่วงระยะวันสองวันแล้วขึ้นแล้วก็ลงอะไรเงี้ย ไอ้อย่างนี้ไม่มีใครตอบได้นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนักลงทุนตอนนี้ต้องเฝ้าครับ เฝ้าด้วยความอดทนครับว่าเอ๊ะแกอย่าหลุดลงมานะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง ถ้าหลุดลงมาอีกก็ไม่ค่อยดีครับ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็บริหารพอร์ตให้ดี การบริหารความเสี่ยงให้เหมาะสมกับสภาพตลาดมีความสำคัญนะครับ ในขณะนี้คือไม่ใช่ว่าช้อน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 หลายท่านช้อนจนจะจะช้อนละลายแล้วนะครับ ถูก call margin ก็มี ก็เอ่อไม่แนะนำให้ช้อนเพิ่ม แม้จะเห็นว่ามันต่ำยั่วยวนใจเหลือเกิน ก็ต้องอดใจถ้าท่านลองหรือทำ leverage มากกว่าสี่เท่าเมื่อไหร่เนี่ย ต้องหยุดครับ ยืนยันเลยครับว่าอย่าอย่าอย่าไปช้อนที่ซัวไม่ได้ เอาละครับ กลยุทธ์ก็คืออดทน อดกลั้น แล้วก็มี stop loss ร่วมกับการบริหารความเสี่ยง เพื่อที่จะสามารถฟันฝ่ากับพายุที่กดดันราคาทองคำ แต่แน่นอนครับ ถ้าเกิดหลุด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง ลงมาอีก ก็ต้องยอมรับว่าการบริหารความเสี่ยงโดยทำ stop loss บ้างบางส่วน จะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่ความเหมาะสมของพอร์ตท่าน เอาละครับ วันนี้ก็เป็นลักษณะการป้องกันตัวครับ ในการบริหารพอร์ตการลงทุนมากกว่าที่จะทำกำไร แต่แน่นอนถ้าท่านใดที่สามารถเปิด short ได้ตั้งแต่ พันสามร้อย อันนี้ถือว่าท่านเป็นมือลงทุนขั้นเทพนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าท่านทำกำไรไปนะครับ เอาละครับ ก็สวัสดีขอให้ท่านนักลงทุน เข้าใจในการลงทุน แล้วอยู่กับเราได้ตลอดไปนะครับ การลงทุนทองคำมันมีเสน่ห์ของมัน แต่ว่าท่านก็ต้องเข้าใจในเชิงของการลงทุนให้ถูกต้องโดยไม่ใช้อารมณ์บุ่มบ่ามมากนักนะครับ เพราะว่ามันเคลื่อนไหวรวดเร็วมาก โชคดีขอให้ท่านลงทุนในทองคำได้อย่างปลอดภัยและมีกำไรครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ ก็หลังจากที่ราคาทองคำได้หลุดระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญมานะครับ ตอนนี้ก็เกิด bullish divergence ใน time frame ย่อยๆขึ้น โดยคุณหมอได้มองแนวรับอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง นะครับ แต่อย่างไรก็ตามภาพรวมยังคงเป็นขาลง ควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการ Gold Tonight by MTS Gold พบกันเป็นประจำทุกวันผ่านทาง Facebook MTS Gold เวลา สามทุ่มทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ